วิว power supply Sugon 3005PM ใน 1 นาที อันดับแรกวิธีการปรับค่าตัวนี้จะเป็นการปรับหลัก10 สามารถปรับหลักหน่วยได้โดยการกดตรงนี้ครับแล้วปรับ จริงๆปรับหลัก10ก็พอแล้วถ้าเราทำงานมือถือทำงานคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะ แค่นั้นก็พอละนะครับ คราวนี้ ถ้าปรับไปที่ต้องการนะครับ กดทีหนึ่งมันจะปรับหน่วยไหนก็กดไปได้เลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะล็อกค่าไว้ที่ M1 M2 M3 M4 ตรงนี้จะเป็น Channel สมมุติตัวอย่างล็อก M1 ไว้ที่ 1.8 แรงดันที่ 1.8 เหมือนกัน 3.0 แรงดัน 2.0 4.0 แรงดัน 3.5 ก็คือเราปรับเท่าไหร่ก็ตามที่เราพอใจ แล้วก็ล็อกค่ากดค้างแค่นั้นเอง ทำเหมือน hot ทำเหมือนหัวแรงกับ hot air เลย ตรงนี้จะเป็น continue continue OCP คืออะไร สมมุติว่าเราเจออุปกรณ์ที่ช็อต ตัดปั๊บอุปกรณ์จะถูกตัดเลย แล้วจะกลับมาแรงดันเดิม ส่วนปุ่มนี้ ตัดปั๊บ ช็อตปั๊บมันจะตัดเลย แล้วก็ จะรีเซ็ตค่านะครับอ่ะ ผมจะใช้ 4.0 4.0 โวลต์จ่ายมือถือนะ คราวนี้ถ้าผมไม่อยากให้มันตัดล่ะ ก็กดปุ่ม ออก ตรงนี้อย่าให้มีไฟ แค่นั้นเอง คราวนี้เวลาเรากดช็อตหรืออะไรอย่างเงี้ย เพื่อทำการหาตัวร้อนแล้วก็แช่ค้างได้เลยเห็นไหม สบาย จะทำงานแบบไหนก็ได้สะดวกครอบคลุมนะครับ ตรงนี้เป็นการล็อกค่านะครับ constant volt ก็คือล็อกค่าจ่ายไฟแรงดันเท่าเดิม กระแสปรับเปลี่ยนตามการใช้งาน โอเคไหม ตรงนี้ก็แรง output โวลต์นะครับ จะปรับตามนี้ สมมุติต้องการ 5 โวลต์ จ่ายไฟให้กับมือถือก็ ตรงนี้ก็ช่องนี้ก็จะออกมา 5 โวลต์ แรงดันก็ตามนี้ ส่วนตรงนี้จะล็อกค่าไว้เลย ชัดเจน 5 โวลต์ 2 แอมป์ ล็อกค่าไว้เลย โอเค จบหมดแล้ว รีวิวใน 1 นาที ชอบไหม ง่ายๆเลย ไปลองกันดู